คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุนหรือคนเกิดปีหมูครับว่าในเดือนธันวาคม 2567 นี้ส่งท้ายปลายปีคนเกิดปีกุนจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ครับส่งท้ายปลายปีคนเกิดปีกุนในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่คนเกิดปีกุนนั้นการงานจะยุ่งสักหน่อยจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะแสดงถึงในเรื่องของการทำงานนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคหรืออาจจะเจอกับสถานการณ์งานเร่งงานรีบนะครับหรือว่างานด่วนเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องนะครับ รีบจัดการรีบรับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คนเกิดปีกุนเรียกได้ว่าจะหัวหมุนสักหน่อยจะต้องจัดการวางแผนการทำงานของตัวเองให้ดีในเรื่องของการทำงานนะครับมีไพ่8คทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะพูดถึงการเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดนะครับมีความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนในเรื่องงานครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าถ้าเป็นช่วงเวลา นี้ได้ไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการได้จับงานใหญ่หรือว่าได้รับการมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญจากหัวหน้างานได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่ในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดปีกุนนั้นจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีมักจะเกิดผลได้ไพ่ราชินีแห่งคาถาจะพูดถึงการมีผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับในเรื่องของการทำงานมีไพ่ราชินีแห่งคาถาขึ้นมาเราจะพูดถึงดวงการงานที่โดดเด่นนะครับและเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ก้าวหน้าอย่างมั่นคงครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในเดือนนี้แม้จะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องงานบ้างแต่คนเกิดปีกุนจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับในเรื่องของการทำงานจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ธุรกิจกิจการที่ทำอยู่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เจรจาในเรื่องของธุรกิจนะครับหรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆทางธุรกิจนะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีกุนครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนค้าขายเดือนธันวาคมส่งท้ายปลายปีแบบนี้จะเป็นเดือนที่ขายดิบขายดีครับคนเกิดปีกุนมีเกณฑ์จะปิดการขายล็อตใหญ่ได้นะครับมีคนสั่งของเยอะมีคนออเดอร์ของเยอะเป็นช่วงเวลาที่ต้องวางแผนการทำงานให้ดีนะครับกะเวลาจัดสรรคนให้ลงตัวคนเกิดปีกุนครับไม่งั้นก็จะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเราว่ากันไปแล้วคนค้าขายเราพูดกันไปแล้วมาดูกันที่คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างกันบ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาต้องบอกว่าเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่การงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงานบางคนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานได้โปรโมทหรือว่าได้โยกย้ายนะครับใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายไปเจองานที่ชอบงานที่ใช่งานที่เหมาะกับตัวเราหรือหากใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปครับหรือบางคนในเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเดินทางไปพูดคุยติดต่องานเจรจาธุรกิจไปประชุมงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีกุนหลายๆท่านด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่ กำลังหางานครับเดือนธันวาคมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสหากช่วงเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยล้าอ่อนแรงกับการหางานกับการสมัครงานอยากให้ฮึดสู้ดูอีกสักทีครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พลิกชะตานะครับของคนเกิดปีกุนเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเดือนที่สมัครงานจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนมีไพ่ The Alchemist นะครับหรือว่าไพ่ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดปีกุนเก่งหาเงินฉลาดหาเงินบางคนมีเกณฑ์จะรวยได้เพราะขยันและตั้งใจในการทำมาหากินในเดือนนี้คนเกิดปีกุนท่านใดที่หาเงินด้วยการใช้วาจาใช้คำพูดใช้การเจรจาหรือคนค้าขายนะครับการเงินในเดือนนี้จะ เรียกได้ว่าดีเป็นพิเศษการเงินไหลเข้าการเงินสะพัดครับหาเงินได้ผ่านการติดต่อสื่อสารเจรจาพูดคุยนะครับวาจาพารวย วาจาพาเรียกทรัพย์ครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายในเดือนธันวาคมนี้ไพ่จัสติกหรือว่าไพ่ตุลาการแห่งความยุติธรรมจะพูดถึงคนเกิดปีกุนท่านใดที่มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมีเกณฑ์ที่จะชนะคดีหรือผลแห่งคดีจบลงเป็นที่น่าพอใจของคุณนะครับในเรื่องเงินต้องบอกว่าในเดือนนี้การเงินดีแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับเรียกได้ว่าต้องทำงานหนักไม่เสียเหงื่อไม่เหนื่อยไม่ได้เงินคนเกิดปีกุนในเดือนนี้มีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญขึ้นมาด้วยไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการมีรายได้หลายทางมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังคือขยันหาแต่มักจะไม่ขยันเก็บนะครับเป็นเดือนที่คนเกิดปีกุนนั้นบ่อยครั้งยังใช้เงินตามอำเภอใจใช้เงินอย่างขาดสติหรือไม่ยั้งคิดจนทำให้นะครับแม้การเงินจะดีแต่ไม่ค่อยจะมีเงินเก็บออมครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าเดือนธันวาคมนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดปีกุนในเดือนธันวาคมนี้มีไพ่ราชาแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยและถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภคนเกิดปีกุนดวงดีมีดวงมีโอกาสมีโชคลาภได้นะครับโชคลาภของคนเกิดปีกุนนะครับเมื่อมีไพ่หนึ่งถ้วยนะครับเราจะพูดถึงการมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมีข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับโชคลาภของคนเกิดปีกุนจะมาจากไหนไพ่ Judgment หรือว่าไพ่ตายแล้วฟื้นจะพูดถึงการฝันถึงลางสังหรณ์นะครับหรือว่าเลขที่มีความเกี่ยวพันกับผู้เสียชีวิตนำพามาให้ได้ครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้คนเกิดปีกุนทำบุญลงศพก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนได้ดีในเดือนธันวาคมนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามบุญกุศลแต่ละคนที่ทำมาไม่เท่าเทียมกันเราไปกะเกณฑ์อะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือมันทำความดีมันสะสมบุญบารมีและเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าเดือนธันวาคม 2567 นี้ดวงสุขภาพของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีกุนนะครับในเดือนธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดปีกุน ดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีกุนในเดือนธันวาคมนี้มีไพ่เดทนะครับหรือว่าไพ่ยมทูตไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังครับทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยการเดินทางต้องรอบคอบอย่าประมาทนะครับไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะมีอุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้หรือมีเกณฑ์ต้องเจ็บป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลหรือบางคนอาจจะถึงขั้นต้องผ่าตัดก็เป็นได้เช่นกันคนเกิดปีกุนทั้งหลายไพ่สี่ถ้วยยังจะพูดถึงอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะครับหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับสมองนะครับใครที่เครียดมากๆต้องระวังในเรื่องของโรคเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองแตกอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับไพ่ราชินีแห่งดาบก็เช่นเดียวกันเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับหรือว่าการทำงานหนักมากจนเกินไปจนส่งผลต่อร่างกายของคนเกิดปีกุนได้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้คำทำนายนี้ ไม่ได้อยากจะให้คนเกิดปีกุนนั้นวิตกกังวลนะครับแต่อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติใครที่ไม่เคยหันมาดูแลสุขภาพก็อยากให้หันมาดูแลสุขภาพใครที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้มีสติและคิดถึงคำว่าปลอดภัยไว้ก่อนครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างว่าเดือนธันวาคมส่งท้ายปลายปีดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีกุนหรือคนเกิดปีหมูนะครับในเดือนธันวาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดปีกุนมีไพ่4ดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการหยุดทบทวนสถานะความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกเลยว่าเดือนธันวาคมนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ดูจะไม่คืบหน้าไม่พัฒนาเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอาจจะต้องคิดทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าสามารถที่จะไปกันได้ไหมหรือถ้าจะไปกันต่อจะต้องทำอย่างไรในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนในเดือนธันวาคมนี้มีไพ่5เหรียญนะครับขึ้นมาด้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการอับโชคในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรักรักใคร่ๆต้องตัดสินใจให้รอบคอบคิดทบทวนให้ดีระวังในเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดได้คนเกิดปีกุนทั้งหลายครับใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเดือนธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีปัญหาอาจจะเกิดสถานการณ์ทะเลาะกับคนรักหรือว่ามีเหตุเข้าใจผิดมีเหตุไม่เข้าใจกันได้หรือเป็นช่วงเวลาที่คนรักอาจจะขอยุติความสัมพันธ์นะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีกุนด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจับมือคนรักให้แน่นๆใส่ใจความรักที่มีอยู่ให้มากๆนะครับแล้วก็ขอให้คนเกิดปีกุนนั้นก้าวข้ามผ่าน เดือนธันวาคม 2567 นี้ไปด้วยความสุขความสบายใจและสมหวังในความสัมพันธ์ครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคิดจะรักใครชอบใครเนี่ยยังไม่สมหวังสมใจนะครับคนโสดบางคนเองก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์อยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะครับไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปครับคนเกิดปีกุนปี 2567 กำลังจะก้าวข้ามผ่านไปนะครับก็ขอให้นะครับในปีต่อๆไปนะครับในช่วงเวลาต่อๆไปจากนี้คนเกิดปีกุนนั้นได้พบแต่สิ่งดีๆได้พบแต่ความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตรปีกุนหรือคนเกิดปีหมูทุกคนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ